เห็ดออกอย่างคักเลยครับผม มีพี่น้องเพีย เพียครับเพียครับ เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับพูนนะ พูนนะ พูนนะพูนนะพี่น้อง พูนนะพูนนะ โอ้พูนพูน ครับผมสวัสดีตอนเช้าๆเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มาอัปเดต ป่าเห็ดครับผมพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาหา เห็ดหน้าขาวเด้อครับผม บรรยากาศยามเช้าๆอัปเดตครับผม คนหลายแห้งพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแซมกะ สิพาพี่น้องมาหาเห็ดหน้าขาวเด้อครับผม ไปตามรุ่นตามเบิ่งกันครับผม สิหลายหรือน้อยครับผมก็ยังบ่ทันฮู้ครับผม สิทันเขาบ่ อันนี้ก็ หาไปก่อนครับผม นี่ย่างมา ก็พอเลยครับนี่ ดอกงามๆครับนี่ ครับพี่น้องเห็นอีกแล้วครับพูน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  อุ้ยดอกตุ่มๆนะครับนี่พี่น้องพูนพูนดีครับผม อู้ พุดพุดโผล่โผล่แล้วครับผมนี่ โอ้ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องดอกงามๆครับผม นี่ ตัดตีนเรียบร้อยเลยครับ ตัดตีนเลย บรรยากาศก็เชิงดีครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศดีแห้ง อ่าพี่น้องมา เห็ดกำลังออก ธรรมชาติกำลัง ให้อาหาร นี่ครับผม ดอกตูมสวยๆ นี่ครับผม โอ้มพี่น้องเจออีกแล้วครับ นี่ครับ ดอกตูมๆเลยครับพี่น้อง อู้ยดูนะ แต่ดอกงามๆครับผม คู่นี้ครับ นี่ครับ ดอกตุ่มๆงามๆครับพี่น้อง คุณครับ คู่นี้ครับผมพี่น้อง นี่ครับผม คู่นี้ครับผมพี่น้อง พี่ครับผม อู้หุ่นขาวผักเลยครับพี่น้อง พี่ครับพี่พี่พี่เห็นอีกแล้วครับผม โอ้ งามงามพี่น้อง คือว่าออกหลายอยู่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ อ่ะพี่น้อง พูนพูนครับผม อู้พูนพูน ขาวมันตะไกลนะครับ นี่ครับผม เอ้ยดอกกระตูมก็มีครับนี่ ดอกตูมสวยๆ นี่ครับผม เห็ดหน้าขาวครับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โผล่พ้นดินมาใหม่ๆเลยครับพี่น้อง โอ้พูดนะ อย่างใหญ่ครับผม ให้แห้ง พูนพูนพี่น้องโอ้พี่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  โอ้พี่พี่ โอ้มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดครับผมเพี่ โอ้พูนอีกครับผม นี่พี่ดอกใหญ่เลยครับ พูนครับพูนครับอีกครับผม พี่พี่ พี่พี่น้องพี่พี่พี่ พูนอีกครับผม อู้ นี่อุ้มน้ำนี่ อืมนี่นี่พี่น้อง นี่ครับผม ไปครับไปต่อครับผม อู้พี่น้องเพียเพีย อู้พุ่นนะน้องพี่น้อง ขาวโกรเลยครับผม นี่ครับผม ดอกกระตูมครับน้อยๆครับ นี่ครับ โอ้พี่น้องธรรมชาติ เห็ดออกอย่างคักเลยครับผม มีพี่น้องเพีย เพียครับเพียครับ เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับพูนนะ พูนนะ พูนนะพูนนะพี่น้อง พูนนะพูนนะ โอ้พูนพูน พูนพูนพี่น้องพูน อู้ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดได้ครับ พี่อีกครับผม เก้าครับผม พี่ครับพี่น้อง พี่ครับพี่ครับ พูนครับพูนพูนพูน พูนครับ พูนอีกพี่น้องพี่อีก โอ้พี่พี่ พี่ พี่พี่น้อง โอ้พี่ครับพี่ โอ้พี่อีกครับผม แม่พี่น้อง เก็บหมองเดียวเต็มตะกร้าครับผมพี่ครับ โอ้ สาดเซเลยพี่น้อง เอาเก็บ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 พี่น้องเก็บ อู้ ขาวโกะครับขาวโกะ นี่พี่น้อง อู้ บานสะพังเลยครับ บรรยากาศกะ ครับพี่ พี่ อู้ พี่พี่น้อง อู้ออกคักออกแน่ครับผม อ่ะเก็บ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  ผมพี่น้อง ตอนนี้กะ ฝนโปรยปลายลงมาเลยครับผม หาได้พักหนึ่งครับผม นี่ครับผลงานครับ นี่ครับผม หาได้พักหนึ่งครับผมเมื่อกี้นี่ ก็นี่เจออีกดอกหนึ่งครับผม ฝนเริ่มตกแล้วครับผม อาจจะได้ถอยแล้วครับผม นี่เลยครับพี่น้องผลงาน มาเมื่อกี้นี่ครับผม นี่ครับเห็ดขมได้อยู่น้อยๆครับผมเห็ดผึ่งขม ครับตอนนี้ฝนก็ตกเด้อครับผม อาจจะได้กลับบ้านก่อนเด้อครับผมพี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ครับสวัสดีครับผม ลาไปด้วยภาพ ฝนตก ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม นี่ครับผม ครับมื้อหน้าพ้อกันใหม่คลิปใหม่ครับผม มื้อนี้ก็เอาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ